อ่าฟังนะครับนะอ่าดูที่เฉลยแต่ห้ามลอกเฉลย ไม่ให้ลอกเฉลยแบบโง่ๆลอกเฉลยแบบโง่ๆก็คือลอกแบบไม่รู้ที่มาของคำตอบ เข้าใจหรือเปล่านะครับนะอ่าข้อที่หนึ่งดูคำตอบตอบว่าอะไร under ใต้ ข้อที่หนึ่งตอบ under ใต้ ข้อที่หนึ่งตอบ under ใต้ อะไรอ่าข้อที่หนึ่งอ่านพร้อมกัน The cat is under the table
The cat is under the table.
แมวอยู่ใต้โต๊ะ
แมวอยู่ใต้โต๊ะ
พูดดีๆ The cat is under the table
The cat is under the table.
ไม่ให้ลอกเฉลย แมวอยู่ใต้โต๊ะ
แมวอยู่ใต้โต๊ะ
บอกไม่ให้ลอกไม่ให้ลอกให้ฟังอธิบายอย่างเดียว The cat is under the table
The cat is under the table.
แมวอยู่ใต้โต๊ะ
แมวอยู่ใต้โต๊ะ
เอาเดิงมีนอ่านและแปล ไม่ให้ลอกเฉลย
The cat is under the table. แมวอยู่ใต้โต๊ะ
เอก
The cat is under the table. แมวอยู่ใต้โต๊ะ
เอก
The cat is under the table. แมวอยู่ในใต้โต๊ะ
ต่อไปสอง on บน
O N on บน
On บน
O N on บน
On บน
O N on
อย่าลอกเฉลยนะ ข้อที่สอง The restaurant is on the corner
The restaurant is on the corner.
ภัตตาคารอยู่หัวมุม
ภัตตาคารอยู่หัวมุม
The restaurant is on the corner
The restaurant is on the corner.
ภัตตาคารอยู่หัวมุม
ภัตตาคารอยู่หัวมุม
The restaurant is on the corner
The restaurant is on the corner.
ภัตตาคารอยู่หัวมุม
ภัตตาคารอยู่หัวมุม
มีตัง
The restaurant is on the corner. ภัตตาคารอยู่หัวมุม
เอก
The restaurant is on the corner. ภัตตาคารอยู่หัวมุม
เอก
The restaurant is on the corner. ภัตตาคารอยู่หัวมุม
นั่งลงดีมาก ต่อไปข้อที่สี่
ข้อสามครู
สามตอบ On บนสามตอบ
On
สามตอบ
On บน
อ่าสาม she placed the book
She placed the book
on the shelf
on the shelf.
เธอวางหนังสือ
เธอวางหนังสือ
บนที่วางหนังสือ
บนที่วางหนังสือ
She placed the book
She placed the book
on the shelf
on the shelf.
เธอวางหนังสือ
เธอวางหนังสือ
บนที่วางหนังสือ
บนที่วางหนังสือ
She placed the book
She placed the book
on the shelf
on the shelf.
เธอวางหนังสือ
เธอวางหนังสือ
บนที่หิ้งวางหนังสือ
บนที่วางหนังสือ
ยองฮา
She placed the book on the shelf.
ผู้หญิงวางหนังสือ ในหิ้งวางหนังสือ
บนหิ้งวางหนังสือ on มันแปลว่าบนเอาใหม่เลยมั่ว
She placed the book on the shelf. ผู้หญิง
อะไร place แปลว่าอะไร เอาลองต้นเซ
She placed the book on the shelf.
แปล
ผู้หญิงวางหนังสือ บนหิ้งวางหนังสือ
เอก
She placed the book on the shelf.
Shelf
Shelf.
แปล
She ผู้หญิงวางหนังสือ บนหิ้งวางหนังสือ
เอก
She placed in the book on the
She placed the book
She placed She placed the book on the shelf.
Shelf
Shelf.
แปล
ผู้หญิงวางหนังสือบนหิ้งวางหนังสือ
ยองอาอ่านมาแปลใหม่
She placed the book on the shelf. ผู้หญิงวางหนังสือ บนหิ้งวางหนังสือ
เอก
She placed the book on the shelf. ผู้หญิงวางหนังสือ บนหิ้งวางหนังสือ
เอก
She placed the book on the shelf. ผู้หญิงวางหนังสือบนหิ้งวางหนังสือ
สี่ตอบ
In
สี่ตอบ
In
สี่ตอบ
In
ไป The bird is
The bird is
flying in the sky
flying in the sky.
นกบินในท้องฟ้า
นกบินในท้องฟ้า
The bird is
Bird is
flying in the sky
flying in the sky.
นกบินในท้องฟ้า
นกบินในท้องฟ้า
The bird is
Bird is
flying in the sky
flying in the sky.
นกบินในท้องฟ้า
นกบินในท้องฟ้า
นาโน
Is the bird is flying on the sky.
In the sky
The sky.
แปล
นกบินตรงบนท้องฟ้า
โบะนกบินในท้องฟ้าเอาใหม่ The bird is
The bird is on the sky.
flying in the sky
In the sky.
Flying in the sky
In the sky.
แปลนกบินในท้องฟ้า
นกบินในท้องฟ้า
เอาใหม่ The bird is
The bird is
flying in the sky
in the sky.
แปล นกบินในท้องฟ้า
นกบินในท้องฟ้า
เอานั่งลง ต่อไปข้อที่เจ็ด the ball roll อ่ะ ข้อที่เจ็ดข้อที่ห้าตอบ under ใต้ ข้อที่ห้าตอบ
Under
under ใต้ ข้อที่ห้าตอบ
Under
under ใต้อ่าห้าไป the ball roll
The ball
under the bed
Under the bed
ลูกบอลกลิ้ง
ลูกบอลกลิ้ง
ใต้เตียง
ใต้เตียง
the ball roll
The ball roll
under the bed
Under the bed
ลูกบอลกลิ้ง
ลูกบอลกลิ้ง
ใต้เตียง
ใต้ เตียง
the ball roll
The ball roll
under the bed
Under the bed
ลูกบอลกลิ้ง
ลูกบอลกลิ้ง
ใต้เตียง
ใต้เตียง
ออกูด
The ball roll under the bed ลูกบอลกลิ้งใต้เตียง
เอก
The ball roll under the bed ลูกบอลกลิ้งใต้เตียง
เอก
The ball roll under the bed ลูกบอลกลิ้งใต้เตียง
ดีมาก ข้อที่หกตอบ
In
in ในหกตอบ
In
in ในหกตอบ in ใน
In
ไปหก the children
The children
are playing
are playing
in the park
in the park.
เด็กๆ
เด็กๆเล่นในสวน
เล่นในสวน The children
The children
are playing
are playing
in the park
in the park.
เด็กๆเล่น
เด็กๆเล่น
ในสวน
ในสวน
The children
The children
are playing
are playing
in the park
in the park.
เด็กๆเล่น
เด็กๆเล่น
ในสวน
ในสวน
ปานนท์ข้อที่หก The children
Children
are playing
are playing
in the park
in the park.
เด็กๆเล่นในสวน
เด็กเล่นในสวน
อ่านเอง The children
Children
are playing
are playing
in the park
in the park.
เด็กๆเล่นในสวน
เด็กเล่นในสวน
อ่านเอง
The children are playing
In the park
in the park. เด็กๆเล่นในสวน
อ่านั่งลง ต่อไปข้อที่เจ็ด I found my keys
I found my key
on the couch
on the couch.
ฉันพบลูกกุญแจของฉัน
ฉันพบลูกกุญแจของฉัน
บนโซฟา
บนโซฟา
I found my keys
I found my key
on the couch
on the couch.
ฉันพบลูกกุญแจของฉัน
ฉันพบลูก กุญแจของฉัน
บนโซฟา
บนโซฟา
I found my keys
I found my key
on the couch
on the couch.
ฉันพบลูกกุญแจของฉัน
ฉันพบลูกกุญแจของฉัน
บนโซฟา
บนโซฟา
แมรี่
I found my key on the couch.
On the couch
On on the couch. ฉันพบกุญแจ
ลูกกุญแจของฉัน
ลูกกุญแจของฉัน
บนโซฟา
บนโซฟา
เอาใหม่
I found my key on the couch.
Couch
Couch.
แปล
ฉันพบกุญลูกกุญแจบนโซฟา
ลูก ลูกกุญแจของฉัน
ลูกกุญแจของฉัน I
บนโซฟา
บนโซฟา
เอก
I found my key on the couch.
แปล
ฉันพบลูกกุญแจ บน
ของฉัน
ของฉันบนโซฟา
ต่อไปข้อที่แปด I left my phone เอ่อเร็วเร็วข้อที่แปด I left my phone
I left my phone
in the car
in the car.
ฉันลืม ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ในรถยนต์
ในรถยนต์
I left my phone
I left my phone
in the car
in the car.
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ในรถยนต์
ในรถยนต์
I left my phone
I left my phone
in the car
in the car.
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ในรถยนต์
ในรถยนต์
เบลล่า
I left my phone in the car. ฉันลืมโทรศัพท์บนรถ
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉันที่อยู่ในรถ
ในรถยนต์ อีกรอบ
I left my car in the car.
เออไม่ต้องแปลละ ต่อไปพอดแปลข้อที่แปด I อ่านพอดอ่านตามครู I left my phone
I left my phone
in the car
In the car.
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ในรถยนต์
ในรถยนต์
I left my phone
I left my phone
in the car
in the car.
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ในรถยนต์
ในรถยนต์
I left my phone
I left my phone
in the car
in the car.
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน
ในรถยนต์
ในรถยนต์
อาพอดอ่าน
I left my
ดังๆ
in the car.
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉันในรถยนต์
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉันในรถยนต์
เอาอีก I left my phone in the car
I left my phone in the car.
แปล ฉันลืมโทรศัพท์ของฉันในรถยนต์
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉันในรถยนต์
เอก
I left my phone in the car.
แปล
ฉันลืมโทรศัพท์ของฉันในรถยนต์
เอก
I left my โทรศัพท์ in the car.
I left my โทรศัพท์ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน I left my phone in the car
I left my phone in the car.
แปลหอยยะเครียด
อ๋อ
อยากอยากจะเลิกสถาปนาละ
อ๋อ
ฉันลืมโทรศัพท์
อ่า ลองสิ
I left my phone in the car ฉันลืมโทรศัพท์ในรถยนต์
อ่า ดีมาก ของฉันด้วย my แปลว่าของฉันเอาใหม่
I left my phone in the car ฉันลืมโทรศัพท์ของฉัน ในรถยนต์
เอก
I left my phone in the car ฉันลืมโทรศัพท์ของฉันในรถยนต์
อ่า โอเค นั่งลง ต่อไปข้อที่ 9 The lamp is on the desk
The lamp is on the desk.
โคมไฟอยู่บนโต๊ะ
โคมไฟอยู่บนโต๊ะ
The lamp is on the desk
The lamp is on the desk.
โคมไฟอยู่บนโต๊ะ
โคมไฟอยู่บนโต๊ะ
The lamp is on the desk
The lamp is on the desk.
โคมไฟอยู่บนโต๊ะ
โคมไฟอยู่บนโต๊ะ
ข้าวเจ้า
The lamp is on the table. โคมไฟอยู่บนโต๊ะ
ข้อที่สิบ The painting
The painting
is hanging
is hanging
on the wall
On the wall.
ภาพอ่าภาพระบายสี
ภาพระบายสี
แขวนบนกำแพง
แขวนบนกำแพง
The painting is hanging
Is hanging
on the wall
on the wall.
ภาพระบายสี
ภาพระบายสี
กำลังแขวน
กำลังแขวน
บนกำแพง
บนกำแพง
The painting
The painting
is hanging
is hanging
on the wall
on the wall.
ภาพระบายสี
ภาพระบายสี
กำลังแขวน
กำลังแขวน
บนกำแพง มีตัง
The painting is hanging on the wall. ภาพระบายสีกำลังแขวนบนกำแพง
ต่อไปข้อที่
คุณปอครับ
11 ดีมากอ่ะ
เอ่อพี่เบลล่าฉีกกระดาษ
ปล่อยมันไป อย่าไปยุ่ง
ปล่อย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 
จะสนแล้วปล่อยมันไปปล่อยมันไป
อ่ะ
ปล่อยมันไปอย่าไป ไปอยากที่เป็น
ดู 11สิ The cookies
Cookie
are in the jar
are in the jar.
คุกกี้อยู่ในขวดโหล
คุกกี้อยู่ในขวดโหล
The cookies
The cookie
are in the jar
are in the jar.
คุกกี้อยู่ในขวดโหล
คุกกี้อยู่ในขวดโหล
The cookies
The cookie
are in the jar
are in the jar.
คุกกี้อยู่ในขวดโหล
คุกกี้อยู่ในขวดโหล
ถุงแป้งอ่าน
ฮะ พัชชี่เดี๋ยวพัชชี่อยู่ในขวดโหลได้ไง
ถูกต้อง ต่อไป 12 The cat is hiding
The cat is hiding
under the bed
under the bed.
แมวซ่อนใต้เตียง
แมวซ่อนใต้เตียง
The cat is hiding under the bed แมวซ่อนใต้เตียง
แมวซ่อนใต้เตียง
The cat is hiding under the bed แมวแมวซ่อนใต้เตียง
แมวซ่อนใต้เตียง
แมรี่
The cat is
hiding
hiding
under the bed
under the bed.
แมวซ่อนใต้เตียง
แมวซ่อนใต้เตียง
เอาใหม่
The cat is hiding
hiding
hiding on
under the bed
under the bed.
แมวซ่อนใต้เตียง
แมวซ่อนใต้เตียง
เอก
The cat is hiding un- un- under the bed. แมวซ่อนใต้เตียง
อ่า ต่อไป 13 The restaurant is located in the city ภัตตาคาร ตั้งอยู่ในเมือง The restaurant is located in the city
In the city
ภัตตาคาร ตั้งอยู่ในเมือง The restaurant is located
Is located
in the city ภัตตาคาร ตั้งอยู่ในเมือง ยองอาอ่าน
The restaurant is located in the city.
แปล
ภัตตาคารตั้งอยู่ในเมือง
ต่อไป 14 The pen is
The pen is
on the notebook
on the notebook.
ปากกาอยู่บนโน้ตบุ๊ก
ปากกาอยู่บนโน้ตบุ๊ก
The pen is
The pen is
on the notebook
On the notebook
ปากกาอยู่บนโน้ตบุ๊ก
ปากกาอยู่บนโน้ตบุ๊ก
The pen is
The pen is
on the notebook
On the notebook
ปากกาอยู่บนโน้ตบุ๊ก
ปากกาอยู่บนโน้ตบุ๊ก
15 The fish is
The fish is
swimming
ข้อสิบสี่ยังไม่มีใครอ่านเลยครับ
อ่าต้นอ่าน
เอ้าโดนเองเลย The pen is On the the notebook
แปล
ปากกาอยู่บนโน้ตบุ๊ก
เก่งมาก 15 The fish is
The fish is
swimming in the water ปลาว่ายน้ำในน้ำ
ปลาว่ายน้
The fish is swimming in the water ปลาว่ายน้ำในน้ำ
ปลาว่ายน้ำในน้
The fish is swimming in the water
The water
ปลาว่ายน้ำในน้ำ
ปลาว่ายน้ำในน้ำ
ตะวัน is swimming
ำ swimming
in the water ปลาว่ายน้ำในน้ำอ่าโอเค you can leave now
กลับบ้าน
Goodbye teacher.
Goodbye.